กราบสวัสดีครับน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เราจะมาดูอาการทุ่นนะครับ ทุ่นรั้งกับบาลานซ์กันมันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นรั้งเกี่ยวนะครับ ไม่ได้รั้งเข้าปากนะครับ นี่เป็นรั้งเกี่ยวนะครับ เวลาเราวัดนะครับวัดตอนไหน ประมาณ เดี๋ยวเราจะไปดูทุ่นรั้งก่อนนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนที่เราจะวัดถึงจะติดนะครับ โอเคนะครับ
บางทีอันนี้นี่โบโบเลยครับนี่
โอ้ยหมอจีแอบลักฟิล์มไปก่อนเลย
นั่งรับครับ
อันนี้นี่โบโบแต่ว่ารับก่อน
บ่โม่เลย
แต่อันนี้นี่ไงเพิ่นดี
ครับไงครับไงแปดเทียนบ่เคยได้ของหน่อยครับ พอเจ้าของเพิ่นยกมา
ขนาดเมียก็ยังไงเนาะ
เอาแต่ของใหญ่ๆครับ อันนี้เป็นน้ำข้นเห็ดเหงื่อเด้อครับสิมีแต่ของใหญ่ๆครับมันมัก เจ้าของ มาตรฐานครับแปดเทียนครับ
อย่าพูดถึงเลย
7นาที 7 นาทีผ่านไปครับ แต่ว่าถ้าเบ็ดเพิ่นบ่งอเพิ่นว่าสิได้บ่ต่ำกว่า 2 3เพิ่นว่า
อู้ ก็ได้ 2 3อยู่ดีเลยครับนี่มันเบ็ดมันงอผมบ่ได้ประมาณเดียวครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อ เมื่อกี้เขาเปลี่ยนเบ็ดเนาะก็เลยถือ
ปลาเกี่ยวบ่
สวยๆนะลูก
เย็ดเปีย
ยิงเป็ด
โอ้โห
แต่มันถือนะมันถือน้ำเนี่ย
บ่ได้ตักดอกครับไม่ได้ตัก
ตัวน้อยครับตัวมันน้อยครับตัวนี้
มันถือน้ำเนี่ยก็บ่ได้เว้ย
ตัว
แน่
มันน้อยครับตัวมันน้อยมันได้บินครับโทษครับ
เมียพ่อใหญ่ศิลป์นั่นยิ้มเป้ยหัวมวนตั้งผิวเอ้ยเจ้า
ปลากินของช้าง ครับเสมอเลยครับตอนนี้ครับ
เสมอครับที่
ครับ เป็นจังหวะมันเดี๋ยวอยู่ดอกนึงจังหวะก็ยังโกง
ผมซิ่งบ่ทันเลย ตัวหน่อยกวน
นี่กับน้าน้องสองคน
ฝนตกครับวันนี้ฝนตก
กล้องแช่งตัวนะ
อยู่หน้าวัดนะครับ เราจะส่งไม่เกิน 11 โมงครับเพราะ
ปักเขาให้ครับ
ไม่เมื่อกี้นี่มันติดร่องอยู่หน้า
พูดติดอะไรเนี่ย
ลูกไอตัวเสียบทุน
หมูชิ้นครับ
มันมีหมูสับนี่
ฮะ
มันมีหมูสับป่ะครับ
หมูสับครับ ละลานจริงๆนี่ เขาได้3-4โต้เขาแห้งของนางโสดโผด
ดู
จะไม่ได้ปลาจริงๆบ่วันนี้ มาเด้อเขาปาก
เป็นไงกันบ้างครับนะครับ นี่นะครับ ทุ่นรั้งกับทุ่นบาลานซ์นะครับ มัน แตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ เราต้องสังเกตดีๆนะครับ ทุ่นรั้งนะครับ เราแค่ปลาสะกิดนิดนึงนะครับ เราก็สามารถสับได้เลยนะครับ วันนี้ก็ เอา อาการทุ่นมาให้นานารับชมกันนะครับ เดี๋ยวไว้ คราวหน้านะครับ เราจะเอาสไตล์จีนมาให้ดูกันบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าแบบไหนถึงจะวัดได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหมายนะครับ ฝนตกด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนานาครับ